อ๋อ มันเดินเลยไป
เออสีเขียวตรงข้ามอ่ะตรงข้ามสีฟ้าเห็นไหมทางนี้นะหลังทางนี้นะไม่ใช่ตรงหน้ามันเลยนะ
ใช่นั่นแหละตอนลุยป่าแอฟริกามันไปทางนั้นแหละพี่
ที่เราไปชม
อ๋อ อะไรมีแต่ของปลอมบ้านเรานะพี่บ้านเรา
หน้าบ้านเรา
อยากไปอ่ะ
นี่ไง
นั่นไงดูรถป่าแอฟริกาเห็นรถป่ะเห็นรถนั่งรถจิ๊บป่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่เห็น
เห็นป่ะที่เห็นสีขาวหินสีขาวมาแล้วมีรถอยู่
แค่เหล็กเล็ก
นี่ทางผมเองสร้างใหม่นะเนี่ยไม่ใช่
ที่เราไปเล่นกันในวันจันทร์
ไอ้เนี่ยมันก็วิ่งอยู่หลายหลายลำ
เออก็เดินเข้าง่ายๆเลยนะ
นี่ไง
อีกสองสาวที่มันไม่ได้สนใจอะไร
ไว้
ก็รู้ว่ามันมีแบบว่ามันให้โรงเรียนแบบมาเข้าค่าย
ใช่
มาเล่นเลย
ทำไมสวนน้ำมันไกล
มันจะให้ไปแถวเขา
ไม่ได้สไลเดอร์
อะไรอ่ะ
แต่ว่าดีๆนะ
เจ๊
เนี่ยที่สูงสุดนะที่ลง
แดง
นี่นี่ทำอะไรเป็นไฟแบบนี้เล่นอะไร
ไปแล้ว
ไม่มาถ่ายรูปกับเธอ
กำลังทำอยู่เนี่ย
เนี่ยบ้านไอ้ชั้นตายไอ้บ้านล้างอ่ะมันจะมีตำลึงหน้าต่างเห็นไหมทั่วบ้านหลังเห็นป่ะแล้วก็ม่วงไงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเกาะน้องคุณไม่ปล่อยให้เข้าไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ประตูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีลิงด้วยนะ มีลิงมีนกอยู่ มีปลาเต็มเลย
ไปอ่ะ
ไม่ถ่าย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 
ถ่ายอะไร ถ่ายทำไม
ถ่ายอะไรพี่
ถ่าย
มีจักรยาน
มันถึงแล้วเหรอ เร็วไปนะ
แม่มาเจ็บเดียวสิ แล้วพี่หนุ่ยไปทำอะไรอ่ะ
เอา มันอยู่ตรงทางออก ทางออกหรือทางเข้า แค่ทางเข้า
ไม่เข้า ไม่เข้า
บ้านแล้ว